สายเปย์ตัวจริง แบรนด์นพเก้าจัดหนักปาร์ตี้รวมพลคนพันล้านขนทัพของรางวัลกว่า 2 ล้านให้ตัวแทน จัดหนักจัดใหญ่ให้กับเหล่าบรรดาตัวแทนกันแบบสุดๆค่ะสำหรับแบรนด์ของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลก อย่างแบรนด์นพเก้ากับสินค้าสุดปังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก อย่างชาสมุนไพรนพเก้าและชาสมุนไพรนพเก้าชนิดแคปซูล ที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้น จัดปาร์ตี้ฉลองยอดขาย รวมพลคนพันล้าน รวบรวมตัวแทนจำหน่ายจากทั่วโลกกว่า 60 ประเทศ เพื่อร่วมสังสรรค์แบบจัดเต็ม ตลอด 3 วัน 2 คืน และลุ้นรับของรางวัลจาก 2 ผู้บริหาร คุณชนิตา แดงวิชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด และคุณธนวัฒน์แดงวิชัย กรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด ที่เตรียมมามอบให้กับตัวแทน ทั้งเงินสดและของแบรนด์เนม รวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท แทนคำขอบคุณที่ทำให้แบรนด์เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด 5 ปี โดยในวันแรกของการจัดงานเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทางแบรนด์นพเก้ายังได้ทำการไลฟ์สดออกอากาศไปทั่วโลก เพื่อเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านให้กับผู้ที่รับชมอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะชนิตาแดงวิชัยค่ะผู้บริหารแบรนด์นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับธนวัฒน์แดงวิชัยครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ครับผม
ค่ะงานวันนี้นะคะเป็น งานปาร์ตี้ค่ะรวมพลคนพันล้านนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องชื่องานเป็นชื่อนี้คือเรารวมเอา ผู้บริหารตัวแทนนะคะแล้วก็
อืม
เป็น ทำงานร่วมกับแบรนด์เนาะเรียกว่าทำงานร่วมกับแบรนด์นะคะ
ใช่ใช่
กว่า 60 ประเทศแล้วก็พร้อมกับในประเทศไทยทั่วทุกจังหวัดมารวมตัวกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นตัวแทนมานะคะไม่ได้มาครบเพราะถ้ามาครบไม่ไหวแน่นะคะเพราะไม่มีที่รองรับเพราะว่า
คงไม่มีที่รองรับแน่นอนนะครับ
ตัวแทนเราก็หลากหลายพัน
ใช่
น่าจะเป็นหลายพันหรือถึงเกือบหมื่นประมาณนี้นะคะแล้วก็การจัดงานในครั้งนี้ค่ะวัตถุประสงค์คืออยากให้พี่น้องนพเก้าได้มาเจอกันค่ะเราทำงานเหนื่อยมาทั้งปีทุกปีแบรนด์นพเก้าจะจัดงานค่ะปีละครั้งแต่ปีนี้พิเศษกว่าทุกครั้งนะคะเพราะว่า
หลายพัน ครับ ใช่ เพราะว่า ปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วโควิดเราไม่ได้จัดนะคะปีนี้เราจึงจัดรวมเป็น2ปีซ้อนนะคะจึงจัดขึ้นถึง3วัน2คืนกันเลยทีเดียวนะคะเพื่อเป็นการตอบ
ปีที่แล้ว ใช่ ใช่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนตัวแทนของเราทุกคนนะคะที่ทำให้แบรนด์นพเก้ามีวันนี้ค่ะ
ใช่
ก็วันนี้นะคะเราก็นอกจากจะจัดงานเพื่อตอบแทนเพื่อขอบคุณแล้วนะคะเรายังเตรียมของรางวัลมากว่า2ล้านบาทค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินสดกระเป๋าแบรนด์เนมของแบรนด์เนมหรือว่าอะไรอีกเยอะแยะมากมายภายในงานนะคะบอกไม่ได้ค่ะเพราะเอาไว้เซอร์ไพรส์ในงานนะคะเดี๋ยวไว้ติดตามดูนะคะว่าเราแจกจริงหรือเปล่านะคะ ทุกท่านค่ะต้องได้รางวัลกลับไปถึงขั้นต้องนำรถมาขนเองกันเลยทีเดียวนะคะเพราะของรางวัลที่เราจะแจก3วันนี้นะคะ
แน่นอนครับทุกท่านเลย
ถ้าเป็นเงินสดเป็นทองคำเป็นของแบรนด์เนมกว่า2ล้านไม่รวมของที่จะแจกอีกมูลค่ากว่า5ล้านนะคะที่เรานำมาแจกภายใน3วันนี้รับรองค่ะได้กลับบ้านทุกคนเราแจก
แจก เอาเป็นว่าแจกกันทั้งวี่ทั้งวันแจกกันแบบโอ้โหเอาเลยฮะใช่ใช่ครับ
ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะค่ะ
คำถามนี้คือนพเก้าเนี่ยจะอาศัยการที่ทำงานเป็นระบบครอบครัวนะครับเป็นระบบที่ เหมือนพี่น้องนะฮะแล้วก็มีอะไรก็แบ่งปันแล้วก็ มีทีมสื่อเองภายในแบรนด์นะฮะแล้วก็มี คุณครูพี่พรคอยสอนเรื่องการขายบวกกับผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ เราถึงมาถึงจุดนี้ได้ครับผม
หลักๆเลยนะคะเราเติบโตมาจากชานพเก้านะคะชานพเก้าแคปซูลนพเก้าเราเติบโตจากตัวนี้เพราะว่าเราผลิตกันไปแล้วเกินกว่า2ล้านชิ้นนะคะไม่รวมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆอีก มากกว่า9ชนิดนะคะเพราะฉะนั้นเราเติบโตจากการที่เราทำสินค้าที่มีคุณภาพคนที่มาอยู่กับเราค่อนข้างนะคะเราต้องยอมรับเลยว่าเขาเป็นคนคุณภาพเพราะคนที่จะมาขายแบรนด์เราอะค่ะอย่างที่บอกนะคะสินค้าเราเป็นสินค้าสุขภาพเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มนะคะไม่ได้เป็นสินค้าทั่วไปวัยรุ่นหรืออะไรแต่ว่าเป็นสินค้าที่คนที่ตัดสินใจเข้ามาในแบรนด์นะคะต้องมั่นใจอะค่ะว่าสินค้าดีจริงถึงกล้าที่จะมาส่งต่อหรือกล้ามาบอกต่อหรือกล้าออกมาจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ
เราต้องยอมรับเลยค่ะว่าแบรนด์เราเติบโตและเข้มแข็งมาก5ปีแล้วค่ะที่เรามายืนอยู่ตรงนี้อย่างมั่นคงแล้ว5ปีแล้วค่ะที่แบรนด์นพเก้าสามารถมีทีมงานกว่า60ประเทศสินค้าเราเป็นสินค้าที่ เรามั่นใจเพราะว่าเราเป็นผู้กินเองใช้เองแล้วก็
ใช่
เราควบคุมการผลิตทุกอย่างนะคะมีมาตรฐานการส่งออกเรามีใบ certificate มากกว่า 4 ปี
4 ปีซ้อนครับ
นะคะแล้วก็เรามีมาตรฐานการรองรับทุกอย่างทำให้ตัวแทนมั่นใจที่จะเข้ามากินมาใช้มาขายแล้วก็มาอยู่กับเราค่ะ ต้องเล่าย้อนไปนิดเดียวนะคะ <laughs> นิดนึงนะคะว่าจริงๆตัวเองค่ะป่วยหนักผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเทียมนะคะแล้วก็เลือกค่ะเลือกสมุนไพรเป็น เขาเรียกว่าเป็นทางเลือกอะค่ะในการดูแลสุขภาพแล้วพอเรากินดีใช้ดีเราก็บอกต่อเราก็ส่งต่ออย่างเงี้ยค่ะพอเราส่งต่อคนที่ได้รับการส่งต่อจากเราไปกินไปใช้บอกต่อเกิดการบอกต่อกว้างขึ้นมีการถามหามากขึ้นจึงกลายเป็น เราอะค่ะสนใจที่จะผลิตมาอย่างจริงจังแล้วก็หาข้อมูลนะคะตรวจสอบทุกสิ่งอย่างอะค่ะแล้วก็ผลิตออกมาเพื่อจำหน่ายค่ะ ค่ะเป้าหมายของเรานะคะ จริงๆแล้วเราต้องการเป้าหมายที่ใหญ่แต่ไม่ใช่เป้าหมายปีต่อปีนพเก้ามีเป้าหมายที่5ปีค่ะทุกๆ5ปีเราตั้งเป้าหมายทุกๆ5ปีแล้วอีก5ปีต่อไปเราตั้งเป้าหมายอยู่ที่หมื่นล้าน เป็นไปได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะต้องติดตามนะคะแต่เป้าหมายของเราอะค่ะเราไม่เคยลดทอนเป้าหมายเราลงเลย5ปีที่เราประสบความสำเร็จแล้ว5ปีจากนี้เป็นต้นไปอีก5ปีเป้าหมายเราใหญ่ขึ้นค่ะเราตั้งเป้าหมายที่หมื่นล้านแต่หมื่นล้านเราสองคนไม่ได้นะคะหมื่นล้านของเราคือทุกคนทั้งแบรนด์ค่ะต้องเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนต้องเข้ามาช่วยกันค่ะต้องเข้ามาช่วยกันดูแลแบรนด์ต้องเข้ามาช่วยกันไปพร้อมๆกันไปเป็นครอบครัวเราไม่ได้ดูแลกันแบบตัวแทนค่ะแต่เราจะเติบโตกันแบบครอบครัว
ทุกคนครับ
พ่อแม่โตลูกก็ต้องโตไปกับเราด้วยค่ะ
ต้องครับ
มาณวันนี้อยากพูดอะไรกับตัวแทนจากที่มาจากต่างประเทศด้วยทั้งคนไทยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องนะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆครับสำหรับตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยนะครับที่สำหรับคนต่างประเทศเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาเจอกันแล้วก็มาแสดงความรักกันนะครับที่ นพเก้าได้จัดงานครั้งนี้ขึ้นเนาะเพราะว่า2 ปีก็รู้กันอยู่ว่าเราไม่เคยเจอกันเลยตัวเป็นๆเจอแต่ทางหน้าเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ดีใจมากๆแล้วขอขอบคุณตัวแทนแล้วก็ครอบครัวนพเก้าทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ต้องขอบคุณ ทุกๆคนที่ก้าวเข้ามาในแบรนด์หรือต้องขอบคุณทุกคนค่ะที่ก้าวออกไปจากแบรนด์เป็นเรื่องปกติค่ะการทำธุรกิจ เรามีเป้าหมายใหญ่เพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทเราเป็นตัวแม่ที่จะต้องขับเคลื่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราขอบคุณทุกคนที่ต่อสู้มากับเราแม้คนที่ไม่ได้อยู่กับเราแล้วก็ตามค่ะเราเชื่อว่าทุกคนนะคะมีทางเลือกเป็นของตัวเองแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะแค่อยากจะบอกว่าเราเป็นผู้ขับเคลื่อนเรายังคงขับเคลื่อนแบรนด์ต่อไปเราขอบคุณทุกๆชีวิตขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนที่ก้าวมาอยู่แล้วมั่นใจในตัวเราเราจะพัฒนาแบรนด์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปแม้วันหนึ่งที่มันถึง5ปีแล้วเราไม่ถึงเป้าที่เราตั้งไว้เราไม่เสียใจเลยเพราะสิ่งที่เราได้รับและล้ำค่ามากที่สุดคือเราได้ตัวแทนเราได้หัวใจของคนที่อยู่ในแบรนด์มาเดินทางและขับเคลื่อนไปกับเรา
ที่สำคัญคือมิตรภาพที่เราได้
ถูกต้องค่ะต้องขอบคุณค่ะต้องขอบคุณทุกๆหัวใจทุกๆคนทุกๆตัวแทนทุกๆคนนะคะที่มั่นใจในตัวเราแล้วมาเดินไปด้วยกันถึง5ปี ต้องขอบคุณทั้งคนไทย
ใช่ครับ
นะคะและต่างประเทศกว่า60ประเทศแล้วต้องขอบคุณนะคะเรามีชิปปิ้งยุโรปนะคะทำให้แบรนด์ของเราอะค่ะเติบโตยิ่งใหญ่แล้วคนรู้จักไปทั่วโลกจากการที่เรามีชิปปิ้งยุโรปจากการที่เรามีตัวแทนที่
ไปเร็วด้วยใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะกระจายสินค้าได้ไวมากๆนะคะต้องขอบคุณ
เป็นชิปปิ้งที่ทรงพลังแล้วก็เป็นตัวแทนที่อยู่ต่างประเทศที่ทรงพลังนะครับทุกคนเลย
ใช่ค่ะค่ะอย่าทิ้งเป้าหมายค่ะ ทุกคนที่ไม่สำเร็จอะค่ะ มองแค่เป้าหมายปัจจุบัน เราตั้งเป้าหมายให้ไกลค่ะ คนรุ่นใหม่ก็เหมือนกันถ้าเราเป็นคนใจร้อนนะคะเราจะไม่รู้เลยว่าเป้าหมาย5ปีที่เรากำลังจะเดินไปอะค่ะในระหว่างทางที่เราเดินไปอะค่ะแน่นอนค่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกค่ะมันมีทั้งหนามกุหลาบมันมีทั้งอุปสรรคมากมายแต่อยากจะบอกเอาไว้นะคะน้องๆรุ่นใหม่ค่ะวันนี้ค่ะไม่มีอะไรง่ายและก็ไม่มีอะไรยากทุกอย่างอยู่ที่ใจค่ะ5ปีคนป่วยอย่างเรารวยได้ เพราะฉะนั้น